คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลเอง ถ้าผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ปีนี้ปี35เดือน7ไม่ใช่หรอ ทำไมถึงเป็นปี36เดือน10ล่ะ เดี๋ยวก่อน หรือว่าความเร็วของเวลาในอาณาเขตวิญญาณและโลกภายนอกนั้นแตกต่างกัน เห็นได้ชัดว่าเราอยู่กันแค่10วัน แต่โลกภายนอกผ่านไปแล้ว1ปีกับอีก3เดือน เป็นไปได้ยังไง ขอบคุณมากทุกคน ผู้ชายคนนั้นกำลังพูดถึงอะไร หรือว่าผู้ชายคนนั้นสติไม่ดี สองสาวงามนั่นช่างน่าเสียดายจริงๆ หลินเฟิง เราจะไปที่ภูเขาหนิวเจียนเพื่อค้นหาวัดที่โดดเดี่ยวตอนนี้เลยหรือเปล่า เราจะหาที่พักสำหรับคืนนี้ก่อน ฉันขอโทษจริงๆ ฉันแค่อยากจะขอให้พวกเธอช่วยฉันแค่ 2-3 วัน แต่ปรากฏว่า ไม่เป็นไร ไม่มีใครรู้ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น ผ่านไปปีกว่าแล้ว ไม่รู้ว่าพ่อเป็นยังไงบ้าง คฤหาสน์เจ้าเมืองในเมืองไห่ เวลาในตอนนี้ เอาลูกสาวของฉันคืนมา เมืองผิงเฉิง หลินเฟิง พวกเราขอกลับไปที่ห้องของเราก่อนนะ ในที่สุดก็กลับมาในโลกแห่งความเป็นจริง ฉันทำผิดต่อโซนหัว ฉันไม่แม้แต่จะปล่อยให้เธอออกมาเลย มีอะไรงั้นหรอ มันคือร่มที่โซนหัวใช้แฟลชพามันหนีออกมา น่าตื่นเต้นมาก นี่คืออาณาเขตวิญญาณของเธอหรอ ภารกิจสุดท้ายของวิญญาณหญิงสาวที่ไม่รู้จักได้ถูกปลดล็อกแล้ว ไปที่สำนักงานใหญ่ของพันธมิตรนักล่าวิญญาณ ช่วยเหลือวิญญาณร่ม เพื่อทำงานให้เสร็จ รางวัลภารกิจ ค่าความสัมพันธ์บวก10 หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ โฮสต์สามารถทำสัญญากับวิญญาณร่มได้ ภารกิจสุดท้าย ร่มสีส้มกับร่มสีชมพู คือวิญญาณตัวเดียวกันนั่นเอง และวิญญาณผู้หญิงตัวนี้มีร่างโคลนมากกว่า2ร่าง และมีร่างหนึ่งติดอยู่ในสำนักงานใหญ่ของพันธมิตรนักล่า เธออาจจะอยู่ในเรือนจำทองคำ มีความเป็นไปได้สูง เพราะวิญญาณพิเศษบางตัวจะถูกจับและคุมขังไว้ที่นั่น และปล่อยให้คนรุ่นหลังควบคุมมัน แต่เมื่อภารกิจนี้เสร็จสิ้น ฉันสามารถทำสัญญากับวิญญาณร่มได้ มันสามารถสร้างร่างโคลนจำนวนมากได้ ดังนั้นการโจมตีแบบกลุ่มจะต้องมีประโยชน์อย่างมาก และหลังจากที่ร่มทั้งสามรวมเป็นหนึ่งแล้ว มันอาจจะถูกกระตุ้นขึ้นมาก็ได้ มันอาจจะมีความสามารถอะไรซ่อนอยู่อีก เธอตามฉันไปก่อน ฉันจะช่วยร่มอีกคันเอง แต่จะไปเมื่อไหร่ ฉันจะเป็นคนตัดสินใจเอง ภูเขาหนิวเจียน เราอยู่ใกล้ภูเขาหนิวเจียนแล้ว ดังนั้นเราควรมองหาวัดที่โดดเดี่ยวก่อน แล้วค่อยวางแผนสำหรับขั้นตอนต่อไป พื้นที่ของภูเขานี้ใหญ่เกินไปแล้ว หลังจากที่ค้นหาตั้งแต่เช้า ฉันยังไม่พบอะไรเลย ดูนั่น นั่นคืออะไร น่าจะเป็นกำแพงเมืองโบราณที่ถูกทิ้งร้าง ได้ยินมาว่ามีประวัติอันยาวนานนับพันปี กำแพงหินเตี้ยๆแบบนี้ มันจะมีประโยชน์อะไรไหม มันไม่ได้มีไว้ป้องกันวิญญาณ แต่มีไว้ป้องกันคน คนสมัยนั้นยังอยู่ในโลกที่ไม่มีวิญญาณ หลินเฟิง ด้านหลังกำแพงเมือง ดูเหมือนว่าจะมีวัด ไปดูกัน เป็นเพียงวัดร้างเล็กๆ หลินเฟิง ที่นี่มีวิญญาณ เอาละ เธอสามารถเรียกเสี่ยวเหลียนและเสี่ยวหยวนออกมาได้แล้ว ลองฝึกฝีมือของพวกเธอดู ซินเหลียน ซินหยวน มันได้ผล น่าทึ่งมาก วิญญาณแม่ชีสองตัวนี้สามารถฆ่าได้ในไม่กี่วินาที โดยที่ยังไม่ได้ใช้อาณาเขตวิญญาณ ฉันเกรงว่าอย่างน้อยก็น่าจะอยู่ระดับ A ซินเหลียน ซินหยวน พวกเราได้พบกันอีกครั้งแล้ว น่าเสียดายที่พวกเขาเป็นวิญญาณ เอ๊ะ พวกเธอจะไปไหน ไปกันเถอะ พวกเขาจะต้องพาเราไปยังวัดที่โดดเดี่ยวแน่ๆ พวกเขาหยุดแล้ว พวกเราพบวัดที่โดดเดี่ยวแล้ว พวกเราเข้าไปกันเถอะ ระวังตัวด้วย เพียงชั่วพริบตาทุกอย่างก็เปลี่ยนไป มีกระดูกคนตายมากมาย ทั้งในสนามและห้องโถง ดูเหมือนว่าการสังหารหมู่ของวิญญาณภาพวาดในสมัยนั้น น่า จะเป็นเรื่องที่น่าสยดสยองมาก ไม่ นี่มันไม่ถูกต้อง โครงกระดูกบนพื้นเหล่านี้ พวกมันล้วนเป็นกระดูกของมนุษย์